สวัสดีครับทุกคน มาดูวิวดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากสะพานพระรามสี่แล้วพามาดูอะไรไหม พามาดูขบวนผักตบชวาที่ไหลล่องจากทิศเหนือลงทิศใต้อ่ะ โอ้โหน่าแสดงว่าน้ำน้ำเหนือนี่กำลังจะแรงน้ำเหนือกำลังจะมา ถ้าผักตบขนาดนี้นะ บวกกับสภาวะน้ำลง โอ้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือข้ามฟากที่ไปวัดเตยนี่แหละครับผม โอ้ได้เห็น เนี่ยน้ำกำลังขึ้นกำลังขึ้นแล้วเนี่ย ฝนตกหนักทางเหนือเนี่ยเอาอีกไม่นานเนี่ยก็ถึงถึงถึงพื้นบ้านหลังนั้นแน่เลย แต่คงไม่ถึงขั้นท่วมพื้นนะแต่ว่ามันจะขึ้นสูง อ๋อดูผักตบชวานี่อ่า เราอยู่บนสะพานพระรามสี่เรา ข้างหลัง เราอยู่บนสะพานพระรามสี่เรา ข้างหลัง เออผักตบพวกนี้นะเป็นผักตบที่มันเขาเรียกว่าผักตบชวาเนี่ย แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะแต่โดยปกติผักตบอะผักตบเล็กๆอะที่เล็กๆอะนะมันจะมีดอกอยู่ข้างในอะ ที่ยังไม่บานออกมาอันนั้นเอามา เอามาต้มกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกอะไรเนี่ยกินกับข้าวอร่อยอร่อยนะ เนี่ยแต่ว่าผักตบชวาก็ไม่เคยไม่เคยมากินแต่ว่าเห็นเขาเอามาทำ ก้าน เอ่อก้าน เอ่อก้านผักตบชวาตากแห้งเลยอย่างว่าทำถักเป็น รองเท้าทอเป็นรองเท้าทอเป็นเอ่อกระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากที่ข้ามมาจากเอ่อฝั่งเอ่อฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเรือเล็กเรือน้อยเรือข้ามฟากเต็มไปหมดเลยครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ อี พี นี้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ ติดตามเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม